จ่าชี้เป้าเหี่ยวสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมนอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับไบรตันฟอเรสต์เจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ามายอดเยี่ยมมากๆนะครับแต่ว่ามาสะดุดในเกมนัดล่าสุดเท่านั้นเองก่อนหน้านั้นชนะ สาม เสมอ หนึ่ง เกม แต่ว่าเกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปพ่ายแพ้ต่อ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธนะครับศูนย์ประตูต่อ ห้า เลยทำให้สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ของฟอเรสต์นั้นก็ค่อนข้างที่จะลิบหลี่เลยนั่นเองนะครับผมหลังจากที่มีโอกาสอยู่นะครับแต่ว่าหลังจากแพ้ในเกมนัดก่อนก็มาอยู่อันดับที่สามนะครับมี สี่สิบสี่ คะแนนโดยที่ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ถึง เก้า คะแนนด้วยกัน ส่วนทางฝั่งของไบรตันนะครับผมห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มก็เล่นก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเช่นเดียวกันแล้วก็มาสะดุดในเกมนัดล่าสุดเหมือนกันเลยนะครับผมก่อนหน้านั้นชนะ สาม เสมอ หนึ่ง เกมแต่ว่าเกมนัดล่าสุดนั้นพลาดท่าแพ้ต่อทางด้านของเอเวอร์ตันของเดวิดมอยส์ไปนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับผมโดยที่ทางฝั่งของไบรตันก็ยังอยู่กลางตารางอยู่นะครับผมพวกเขาอยู่อันดับที่ เก้า มี สามสิบสี่ คะแนนด้วยกัน Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมก็เท่าอ่ะก็ขออภัยครับเป็นไบรตันที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับชนะ สอง จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ Forest ชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่า Nottingham Forest เสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของ Forest ตอนนี้นะครับแม้ว่าในเกมนัดล่าสุดจะแพ้ไปทางฝั่งของบอร์นมัดก็ตามแต่แต่นั่นคือบอร์นมัดที่ค่อนข้างจะแกร่งในบ้านนะครับส่วนไบรตันเป็นทีมที่เกมรุกอย่างเดียวนั่นเองนะครับดังนั้นมีโอกาสที่จะเปิดเรื่องของ แนวรุกนะครับดันสูงอาจจะเข้าทางทางด้านของ นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เป็นได้นะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ Nottingham Forest คิดว่าน่าจะสามารถเปิดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะทางด้านของไบรตันไปได้ครับไปกันที่คู่ระหว่างเอเวอร์ตันนะครับผมพบกับเลสเตอร์ซิตี้เอเวอร์ตันเจ้าถิ่นนะครับผมห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าตอนนี้กระเตื้องขึ้นมาแล้วนะครับผมพวกเขาชนะ สาม เกมเสมอขออภัยครับชนะ สาม เกมแพ้ไป สอง เกมจาก ห้า นัดหลังสุดนะครับโดยที่ในยุคของเดวิดมอยส์ชนะมา สอง เกมรวดแล้วนะครับผมเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะทางด้านของไบรตันได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับเลยทำให้สถานการณ์ในการหนีตกชั้นของเอเวอร์ตันค่อนข้างหายใจสะดวกขึ้นนะครับผมพวกเขาขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบหก นะครับมี ยี่สิบสาม คะแนนห่างจากโซนตกชั้นนะครับอยู่ถึง หก คะแนนอ่าเจ็ดคะแนนด้วยกัน ส่วนทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นแล้วก็แพ้ไปถึง สาม เกมด้วยกันโดยที่เกมนัดล่าสุดเพิ่งจะกลับมาชนะนะครับผมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างหลังจากที่แพ้มาประมาณ หกถึงเจ็ด เกมติดต่อกันนะครับรุดฟานนิสเตอร์ลอยต้องบอกว่าเก้าอี้ร้อนสุดๆโดยที่เกมนัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้สถานการณ์ในการลุ้นหนีตกชั้นนะครับพวกเขาขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด นะครับสำหรับทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้มี สิบเจ็ด คะแนนห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้นเองนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เท่ากันเลยนะครับต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ หนึ่ง ครั้งแล้วก็เสมอกันไปอีก สาม ครั้งนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าเอเวอร์ตัน หนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องบอกว่าเอเวอร์ตันตอนนี้ฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมสุดๆนะครับพวกเขา เดวิดมอยส์นะครับผมมาแก้ไขปัญหาเรื่องของเกมรับนะครับผมแล้วก็ใส่เกมรุกที่มีความจัดจ้านเข้าไปนะครับส่วนทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ต้องบอกว่ายังคงคางเปาะอยู่เหมือนกันนะครับผมแม้ว่าจะบุกไปชนะสเปอร์ได้ก็ตามแต่แต่เชื่อว่าวันนี้เอเวอร์ตันเหนือกว่านะครับผมดังนั้นเชียร์ไปที่เอเวอร์ตันคิดว่าน่าจะสามารถเอาชนะไปได้ครับ ไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมบาเยิร์นมิวนิกพบกับโฮลสไตน์คีนนะครับบาเยิร์นเจ้าถิ่นห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับพวกเขาชนะสี่เกมด้วยกันแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเกมนัดล่าสุดในแชมเปี้ยนส์ลีกก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะสโลวานบาติสลาวาไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปบุกไปชนะไฟบวกได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับบาเยิร์นยังคงเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับมีสี่สิบแปดคะแนนโดยที่ ทำคะแนนทิ้งห่างทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นถึงหกคะแนนด้วยกันส่วนทางฝั่งของโฮลสไตน์คีนห้าเกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะเพียงแค่สองเกมเท่านั้นเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมโดยที่ไม่ชนะใครมาสองเกมติดนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเสมอวบวกมาสองประตูต่อสองโฮลสไตน์คีนยังจมอยู่ท้ายตารางนะครับเป็นรองบ๊วยนะครับผมมีเพียงแค่สิบหกคะแนนเท่านั้นห่างจากพื้นที่ปลอดภัยถึงหกคะแนนด้วยกันนะครับ head to head ของทั้งคู่คู่นี้ครับเจอกันมาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็เป็นโฮลสไตน์คีนที่ชนะไปได้ด้วยนะครับในศึกเดเบโพคาวนะครับเป็นการดวลจุดโทษชนะนั่นเองนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าบาเยิร์นสามสกอร์เสียหายเล็กน้อยต้องไปถึงสี่สกอร์นะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้ฟอร์มของบาเยิร์นแม้ว่าจะจัดจ้านก็ตามแต่แต่โฮลสไตน์คีนถือว่าพวกเขาขันเกมรับเข้ามานะครับและเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างจะยากแม้ว่าจะเจอเกมรุกของทางฝั่ง บาเยิร์นก็ตามแต่แต่คิดว่าน่าจะแพ้ไม่ถึงสามสกอร์นะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่โฮลสไตน์คีนครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ชอบเลยนะครับผมก็มี Nottingham Forest มี Everton และก็โฮลสไตน์คีนครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับชาชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ